สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของราคา Luna รวมถึง USTC นะคะและนะคะโปรเจกต์ของดร.คิม นั่นก็คือ AI นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะเพราะก็มีบทวิเคราะห์ข่าวนะคะก็ไปเขียนนั่นเองนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Luna มันจะมีโอกาสในอนาคตพลิกนะคะหรือกลับตัวในปีนี้หรือไม่นะคะช่วงนี้ก็แสข่าวลูน่าก็ค่อนข้างนะคะมาแรงมากค่ะก็มีผู้คนนะคะไปจับตาเฝ้าดูค่ะไปติด top อยู่ใน CoinMarketCap ที่คนเฝ้าดู Luna Classic นะคะนี่ก็คืออาจจะมาจากที่ CZ Binance ค่ะที่ไปแถลงข่าวนะคะพูดถึง Luna Classic ก็เป็นลักษณะเกาๆนะคะเกาๆนักลงทุนส่งขวัญกำลังใจให้กับนักลงทุนนั่นเองก็ทำให้คนนะคะยิ่งเข้ามาจับตาดูลูน่าเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารนี้กันค่ะนะคะก่อนที่จะไปดูข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะดิฉันจะมีข้อความแจ้งเตือนต้นคลิปและปลายคลิปเสมอค่ะ เราไปดูข่าวแรกก่อนเลยค่ะนะคะข่าวแรกนะคะสภาพตลาดนั่นเองนะคะตอนนี้ตลาดก็เริ่มแดงแล้วนะคะเมื่อช่วงกลางวันบิตคอยก็มีการเล่นรอบอีกนะคะเมื่อวานนี้ก็ทุบและก็ดีดตัวขึ้นวันนี้ก็ทุบอีกค่ะบิตคอยก็มีการทุบลงไปที่ 29,000 อีกครั้งนะคะวันนี้ในช่วงของเวลาของอเมริกาค่ะและหลังจากนั้นก็ค่อยๆดีดขึ้นมานะคะนะเรามาดูเหรียญใหญ่สักเล็กน้อยค่ะวันนี้เหรียญใหญ่นะคะเมื่อวานนี้ดันขึ้นไป 30,000 นะคะหลังจากทุบไปรอบหนึ่งแล้ววันนี้ก็เทลงมาอีกค่ะนะคะบิตคอยนะคะเทมาอยู่ที่ 29,600 กว่านะคะและตอนนี้ค่อยๆดีดตัวขึ้นไปค่ะทรงมันเหมือนลักษณะการเล่นรอบคือคนที่เขาเล่น short เล่น long กันอยู่กระทิงกับหมีกำลังสู้กันอยู่นะคะส่วนไหนจะชนะต้องจับตาดูต่อไปค่ะในส่วนของบิตคอยดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นการเล่นรอบระยะสั้นเพราะข่าวนะคะ ในส่วนของข่าวตลาดภาพใหญ่มันค่อนข้างบวกมากนะคะโดยเฉพาะหุ้นค่ะปรากฏว่าตอนนี้หุ้นนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ดาวโจนส์เกือบที่จะ 35,000 แล้วนะคะดาวโจนส์วันนี้ค่ะขึ้นไปเกือบ 35,000 ค่ะนะคะกลุ่มแบงก์ค่ะวันนี้ค่ะ นะคะดิฉันก็นำข่าวของเศรษฐกิจมาแบ่งปันนะคะเพื่อนทุกคลิปนะคะของลูน่าดิฉันจะนำข่าวเศรษฐกิจมาแบ่งปันด้วยเสมอนะคะเพื่อนำมาประกอบวิเคราะห์ในการลงทุนของพวกเรากันค่ะเราลงทุนก็ต้องรู้ภาพใหญ่ของตลาดด้วยนะคะสิ่งหนึ่งเลยภาพใหญ่ของตลาดค่ะปรากฏว่ากลุ่มแบงก์ค่ะกลุ่มแบงก์สหรัฐอเมริกามันฟื้นค่ะผลประกอบการอะไรออกมาดีค่ะก็ทำให้นะคะดาวโจนส์พุ่งขึ้น 34,800 900 นะคะสูงมากค่ะนะคะเกือบที่จะไปถึง 35,000 แล้วนะคะนั่นคือตลาดหุ้นค่ะและในส่วนของ S&P และกลุ่มเทคโนโลยีก็บวกเช่นเดียวกันพุ่งขจีเลยตอนนี้นะคะกลุ่มหุ้นนะคะพุ่งมากค่ะนะคะส่วน Bitcoin ค่ะนะคะขึ้นเล็กๆนะ Bitcoin ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบอยู่ยังไม่ได้ขึ้นแรงมากเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็มีบทวิเคราะห์นักข่าวไปสอบถามนะนักข่าวไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านนะการวิเคราะห์ตลาดในอเมริกานั่นเองนะคะเนื่องจากตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่นะคะมันเล่น บิตคอยน์นั่นเองมายื่นขอใบอนุญาตกันหมดเลยเพื่อเป็น Exchange ค่ะแต่มุ่งเน้นเฉพาะ Bitcoin เป็นหลักนะคะ Exchange เฉพาะ Bitcoin เพื่อที่จะนะคะเอา Bitcoin ไปขายให้กับลูกค้าของเขานั่นเองนะคะวันนี้ก็มีบทวิเคราะห์นะคะผู้เชี่ยวชาญ ก็มีคำถามที่น่าสนใจมากนะคะเขาก็ถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถึงนะ บิตคอยน์นั่นเองนะคะกลุ่มแบงก์มาเล่นบิตคอยน์กลุ่มบริษัทสถาบันมาเล่นบิตคอยน์ขอใบอนุญาต มันกำลังจะเข้าสู่ดิจิตอลหรือไม่คำถามนี้โอ้โหนะ คนที่ตอบนะคะเขาก็ตอบว่ามันมาอยู่แล้วสินทรัพย์ดิจิตอลมันมาแล้วนะประมาณนี้นะแต่มันก็ยังไม่ 100% เพราะสหรัฐอเมริกาก็ยังกักๆอยู่แต่เมื่อไหร่ค่ะนะคะสหรัฐอเมริกาผลิตเหรียญเองนั่นหมายความว่าเจ้ามหาอำนาจนะคะเล่นผลิต ดิจิตอลเองนะคะ มันก็จะทำให้ประเทศอื่นๆค่ะนะคะประเทศอื่นๆที่ตามอเมริกาอยู่แล้วก็จะค่อยๆนะคะทำตามนั่นเองนะคะฉะนั้นต้องจับตาดูค่ะเพราะนโยบายที่ออกมาเล็กน้อยแล้วของอเมริกานะคะเชื่อว่านะคะน่าจะมีการผลิตเหรียญค่ะนะคะต้องรอค่ะเพราะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ เฟดค่ะนำเสนอไปนะแต่ยังไม่ได้ผ่านนะคอนเกรสค่ะยังไม่ผ่านสภานั่นเองนะคะตรงนี้ก็ต้องจับตาดูค่ะนะคะส่วนในกลุ่มสถาบันต่างๆค่ะที่นะคะเขายื่นขอ ใบอนุญาต นักข่าวก็ถามว่าเขายื่นขอใบอนุญาต กลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มีตัวตนหมดเลย และก็มีบัญชีนะคะ สมัครมีบัญชีและมีแบงก์มีบัญชีแบงก์และถ้าเกิดมันเล่น ในส่วนของคริปโต มันจะมีปัญหาไหมนะเพราะมันสามารถที่ไม่ต้องมีตัวตนก็ได้อะไรประมาณนี้ไม่ต้องโชว์ตัวตนก็ได้มันจะมีปัญหาไหมนะคำถามนี้มันก็เป็นคำถามที่นะ มีมาอันยาวนานนั่นเองนะ ส่วนหนึ่งก็ต้องการตรวจสอบคนอีกส่วนหนึ่งไม่ต้องการให้ตรวจสอบนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันเห็นในวันนี้ที่มีการถามผู้เชี่ยวชาญต่างๆค่ะ ซึ่งก็ตอบไม่ได้อยู่ดีผู้เชี่ยวชาญก็ไม่สามารถตอบได้เพราะอะไรบล็อกเชนมันไม่สามารถโดยทั่วไปของบล็อกเชนเราไม่ละเราซื้อขายถ้าเราซื้อขายผ่านกระดานเทรดมันก็จะเห็นเฉพาะในส่วนกระดานเทรดนะคะแต่นะคะโดยทั่วไปไม่มีใครรู้ค่ะเพราะมันเป็นกระเป๋าเงิน ไม่สามารถตรวจสอบได้กระเป๋าเงินนี้เป็นของใครนะคะ นี่ก็คือในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะเรามาดูข่าวลูน่าค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าไปเรื่องอื่นยาวไปค่ะ จริงๆเกี่ยวข้องหมดเลยนะคะเพื่อนถ้าเราเข้าใจเรื่องตลาดค่ะเราจะได้วางแผนได้ถูกต้องนะคะเรามาดูในส่วนของนะคะราคาลูน่าค่ะวันนี้ก็ดาวลงนะคะวิ่งตามบิตคอยค่ะบิตคอยก็มีการทุบลงมาค่ะนะคะลูน่าดันขึ้นไป913หลังจากนั้นก็ทุบลงมา862และค่อยๆดันขึ้นอีกรอบนะคะตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่894ค่ะแรง84ค่ะเม็ดเงินนะคะอยู่ที่ 521.39 ล้านค่ะนะคะส่วนนะคะวอลุ่มการซื้อขายไม่เยอะค่ะ 37.41 ล้านเองนะคะช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของ Luna Classic ค่ะนะคะ Bitcoin นะคะ down ลงมาอีกแล้วค่ะราคาล่าสุดของ Bitcoin 2998 ค่ะนะคะ Ethereum ก็อยู่ที่ 1908 ค่ะนะคะเราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะตอนนี้อารมณ์นักลงทุนก็ down ลงมาตามราคา Bitcoin นะคะอยู่ที่ระดับ 50 ค่ะเรามาดูข่าวของ Luna Classic โปรเจกต์นี้ค่ะที่น่าสนใจนะคะเป็นโปรเจกต์ของนะคะของทีม Terra Rebel ค่ะนะคะซึ่งเขาสร้าง Terrarium ขึ้นมาค่ะเป็น layer ที่2นะคะเป็น layer ที่2ที่จะนะคะผูกกับ L2 นั่นเองของ Terra Rebel ค่ะก็ตอนนี้เขาก็แจ้งว่านะคะ Terrarium ค่ะก็คล้ายๆกับ Shibarium นะคะเขาจะ สร้างขึ้นมาลักษณะคือรองรับ DApp ให้มากขึ้นนะคะเพื่อนและก็นะคะ ทรงมันเท่าที่ดิฉันติดตามนะคะก็คล้ายๆกันกับนะคะ Shibarium แต่ไม่ได้ถึงขนาด Shibarium นะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับนะคะในส่วนของ DApp และก็เกมต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ วันนี้เขาก็มีการแบ่งปันนะว่า Shibarium มีความยินดีที่จะเปิดตัวเวอร์ชั่นหนึ่งของเว็บไซต์ของเรา ที่จะเป็นแพลตฟอร์ม layer พื้นฐานสำหรับแอปพลิเคชันของ Terrarium นะคะ เราไปดูหน้าตาเขาสักเล็กน้อยค่ะ นี่ก็คือนะคะเขาจะมุ่งเน้นค่ะเพื่อน Shibarium จะมุ่งเน้นนะคะ ก็จะมุ่งเน้นเกม มุ่งเน้นนะคะคล้ายๆกันกับ Metaverse แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะเขายังไม่ได้ประกาศ ในเรื่องของนะคะแพลตฟอร์มเขาหรือเว็บไซต์เขาว่าจะรองรับอะไรบ้าง แต่ให้เราเข้าใจนะคะว่าเว็บไซต์เขาเนี่ยเปิดผ่านบล็อกเชน Luna Classic นะคะ เชื่อมโยงกับ Luna Classic นั่นเองนะคะ นี่ก็คือนะคะหน้าตานะคะที่พวกเขากำลังจะทำค่ะแอปพลิเคชัน Luna Classic ค่ะนะคะแอปพลิเคชันนะคะ Terra Classic และ Directory ผู้ร่วมให้ข้อมูลนำเสนอผู้สร้างบนเครือข่ายค่ะ และก็ตัวตรวจสอบแบบกระจายอำนาจ node hold ในตัวเองพร้อมแหล่งจ่ายนะคะไฟล์สำรองแบบต่อเนื่องทำให้มั่นใจได้ถึงสถานะและการ ออนไลน์ที่สม่ำเสมอค่ะ ส่วนนะคะการพัฒนาอยู่ระหว่างทำค่ะนะคะ คือตอนนี้เว็บไซต์เสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จแบบ 100% นะคะ ก็มีส่วนที่อยู่ระหว่างทำนะก็มีประมาณ 3 เรื่องนะคะที่ทำเสร็จแล้วก็คือส่วนตัวตรวจสอบแบบกระจายอำนาจการ เจริญเติบโตนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็นะคะโค้ดได้พูดถึงว่าเกี่ยวกับ Terra นะคะ Terra เป็นโลกขนาดเล็กนะคะเขาก็พูดถึง Terrarium ค่ะเป็นระบบนิเวศปิดที่ให้สารอาหารเฉพาะและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้าง รูปแบบนะชีวิตที่กำหนดขึ้นเราเชื่อว่า พิภพขนาดเล็กของ Terra Classic เป็นเพียงระบบนิเวศแบบนี้นะ ด้วยความพยายามของเราเรามุ่งมั่นที่จะจัดหาอาหารที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกในการเติบโตและช่วยให้ทุกชั้นของโปรโตคอลประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการ ช่วย รักษาความปลอดภัยเครือข่าย นะคะ โดยทุกชั้นโปรโตคอลประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ ความปลอดภัยช่วยเหลือโหนดตรวจสอบนะคะนี่ก็คือเนื้อหาเบื้องต้นค่ะนะคะที่เขาพูดถึงนะคะวัตถุประสงค์นั่นเองนะคะเพื่อมาช่วย Terra Classic นะคะและก็ชุมชนของ Terra Classic และก็รองรับแผนการ repeg ค่ะนะคะในโปรเจกต์นี้นะคะเพื่อให้การทำงาน repeg นะคะให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะช่วยลดอุปทาน Luna Classic นะคะนี่ก็คือเนื้อหาที่ดิฉันนำมาแบ่งปันเบื้องต้นค่ะนะคะเรามาดูข่าวนี้กันค่ะนะคะข่าวที่หลายเว็บไซต์ก็เขียนเกี่ยวกับ Binance ค่ะเรามาดูเว็บไซต์นี้บ้างนะคะ เว็บไซต์นี้พูดถึง Binance CEO สะท้อนให้เห็นว่าการแลกเปลี่ยนมีอายุครบ 6 ปีมันไม่เคยราบรื่น Exchange CZ ค่ะ Binance เขียนว่าการเงินแบบกระจายอำนาจจะยังคงเร่งดำเนินต่อไปและผู้คนจำนวนมากจะโต้ตอบกับผลิตภัณฑ์ DeFi ค่ะนะคะดิฉันก็นำข่าวนี้มานะคะเพราะก็มองว่าน่าสนใจอยู่ CZ Binance ได้เขียนจดหมายถึงผู้ใช้การแลกเปลี่ยนสะท้อนถึงฤดูหนาวของคริปโตที่ผ่านมาและกำลัง กำหนดแนวโน้มสำคัญที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นในอุตสาหกรรมในขณะนี้ที่บริษัทนะคะ บริษัทครบรอบ 6 ปีนะคะ ซึ่งนะคะ CZ ได้เน้นย้ำถึงความสะท้อน ของบริษัทนะคะบริษัท ตลอดการเดินทางผู้บริหารเก่าในเดือนมกรานะตั้งปีคือบริษัทเขาเปิดเมื่อปี 2018 บริษัทเห็นสถิติใหม่สำหรับการลงทะเบียนผู้ใช้อย่างไรก็ตาม ตามด้วยการลดลงของตลาดอย่างนะคะผู้บริหาร Binance ตั้งข้อสังเกตในช่วงตลาดหมี ทีมงานได้เรียนรู้ถึงความสำคัญการจัดการทางการเงินอย่างรอบคอบนะคะนี่ก็คือนะคะ Binance เนี่ยแทบจะกินตลาดทั่วโลกไปแล้วนะคะในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลค่ะนะคะ จากปัญหาการล่มสลายของ FTX และก็ปัญหาที่นะดิฉันเชื่อว่า Binance และ FTX เนี่ยนะข่าวมันก็ออกมาอยู่แล้วค่ะมันเหมือนกับเขา มีปัญหากันนั่นเองมันเลยทำให้นะคะดึงไส้กันออกมานะคะอย่างที่เราเห็นข่าวนะคะมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยพังเพราะอะไรตลาดคริปโตพังเพราะนะคะภายในของคริปโตเองนั่นเองล้วงไส้กันเองนะมันก็เลยทำให้ตลาดนะคะ ล้มลงมาหรือล่มนะคะบิตคอยไปแตะถึง 15,000 เมื่อปีที่แล้วนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะข่าวมันออกมาตามนั้นนะคะ นี่ก็คือข่าวค่ะก็เป็นการสรุปภาพรวมนั่นเองของ Binance ที่เขาได้รับบทเรียนจากการล่มสลายนะคะถึง2ช่วงก็คือนะคะล่มสลายแรกก็คือ Terra Classic และครั้งที่2ก็คือ FTX ล่มสลายนะคะเราไปดูข่าวของนะคะ USTC บ้างหลังจากมี ข่าวออกมานะคะในส่วนของนะคะการฟื้นฟูการ repeg นะก็การ repeg นะข้อเสนอต่างๆผ่านนะคะรวมถึงข่าวของนะคะ Binance ออกมาก็ทำให้นะคะ USTC พุ่งค่ะรวมถึง Luna Classic ด้วยนะคะพุ่งถึง 406 นะคะเปอร์เซ็นต์ค่ะของนะ stablecoin นั่นเองถ้าช่วง 24 ชั่วโมงประมาณ 20.18% ค่ะที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าไปดูปริมาณการซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงของ Stablecoin เพิ่มขึ้นถึง 409% นะอัลกอริทึม Stablecoin ของ Terra Classic Luna ระบบนิเวศนะคะ USTC กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันนี้แสดงให้เห็นถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมากใน Stablecoin ค่ะ CMC รายงานมูลค่า 24 ชั่วโมงเพิ่มขึ้น 20.18% สำหรับเหรียญ Stablecoin นะคะ Terra USD นะคะ Classic ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 0.01803 ดอลลาร์ โมเมนตัมการซื้อในชั่วโมงนะใน ช่วงค่ำคืนของ Stablecoin บ่งชี้ว่าการเพิ่มขึ้นนั้นเป็นไปตามธรรมชาติแม้ว่า สาเหตุของการเพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะ กระชากปริมาณมากตามตัวเลขปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมงของ Stablecoin นะคะเพิ่มขึ้น 409% นะคะก็คือตกนะคะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 154 นะคะ 154 ล้านนะคะ ของเหรียญนั่นเองนับตั้งแต่เหตุการณ์ repeg นะคะคือตั้งแต่ล่มสลายจนณปัจจุบันนี้นั่นเองก็หลุด peg นะคะตอนนี้นะคะเราเห็นอยู่แล้วหลุดจากนะคะ1เศษ1นะคะจากราคา1ดอลลาร์ มาอยู่ที่1เซนต์นะตอนนี้ค่ะนะคะก็ถือว่าหลุด peg แบบเยอะมากนะคะ 99.9% ค่ะ ในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานั่นเองจาก FTX ล่มสลายและรวมถึง Terra Classic ค่ะนะคะฉะนั้นการฟื้นฟู ในครั้งนี้อาจจะเป็นตัวนะคะ พลิกตลาดของนะคะ Luna Classic และ USTC หรือไม่เราก็ต้องจับตาดูค่ะนี่ก็คือข่าวนี้นะคะเราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะในคลิปนี้ดิฉันก็คงจะทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนนะคะการเพิ่มขึ้นอย่างมากของมูลค่าและปริมาณการซื้อขายของ Terra USTC ค่ะทำให้นักลงทุนพึงพอใจค่ะนะคะ นะข่าวนี้ก็เป็นการเขียนถึงนะคะข้อมูลรายงานของ CMC ก็คือ Coin Market Cap รายงานข้อมูลที่เพิ่มขึ้นของ Terra Classic USD นะคะสรุปเหรียญ Stablecoin นะคะ USTC ค่ะมีมูลค่าปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมากจากข้อมูลของ CMC USTC มีมูลค่าเพิ่มถึง 20.18% ใน 24 ชั่วโมงนะคะปริมาณการซื้อขายของ Stablecoin ก็เพิ่มขึ้น 409% ความสนใจอย่างฉับพลันใน USTC บ่งชี้ถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับ Stablecoin การแนะนำ อัลกอริทึม Stablecoin USTC ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ Terra Classic นะคะ Luna Classic นั่นเองนะคะมีมูลค่าและปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งมูลค่าที่เพิ่มขึ้นของ USTC เมื่อเร็วๆนี้บ่งชี้ถึงการเติบโตตามธรรมชาติแม้ว่า แม้ว่าสาเหตุของการเพิ่มขึ้นนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ประเด็นหลัก CMC รายงานมูลค่า 24 ชั่วโมงเพิ่มขึ้น 20.18% สำหรับเหรียญ Stablecoin ค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 1 นะคะ 0.01803 ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขาย USTC เพิ่มขึ้น 409% สูงถึง 1 นะคะ 154 ล้านดอลลาร์ ปริมาณที่เพิ่มขึ้น นี้เป็นผลมาจากการยอมรับ Stablecoin อย่างแพร่หลายค่ะ USTC ประสบปัญหาราคาลดลงอย่างมากเมื่อกว่าปีที่แล้วนะคะ เมื่อมีการยกเลิกการตรึงตั้งแต่นั้นมา Stablecoin ก็ซื้อขายในระดับที่ต่ำกว่าโดยทำระบบสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์ก็คือนะ6 เซนดอลลาร์อย่างไรก็ตามมีข้อบ่งชี้ว่า USTC อาจฟื้นมูลค่าและทดสอบ เครื่องหมาย 1 ดอลลาร์อีกครั้งนะคะ ชุมชน Terra Classic กำลังดำเนินการปรับปรุงโครงการพื้นฐานและดำเนินการโครงการริเริ่มต่างๆ เช่นการเผาโทเค็นลูน่าและแนะนำการเดิมพันซึ่งสามารถเพิ่มอุปทาน และต่ออายุการกระตือรือร้นสำหรับเหรียญ Stablecoin นะคะ นี่ก็คือข้อมูลนะคะ สรุปก็คือ Terra Classic USD นะคะก็คือ USDC นั่นเองซึ่งมีมูลค่าและปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งบ่งชี้ถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นจากนักลงทุนในขณะที่นะคะสาเหตุของการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันนี้ยังไม่ชัดเจน แต่ชุมชนนะคะ Terra Classic กำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของ Stablecoin และแนะนำความคิดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าของมันค่ะ คงต้องรอนะคะ เพราะนี่อาจจะเป็นจุดสำคัญที่จะไปสู่ 1 ดอลลาร์ในอนาคตให้กับเราหรือไม่ตรงนี้ก็ต้อง ติดตามต่อไปค่ะนะคะ นอกจากนี้ก็มีข่าวของชุมชนที่มีการแบ่งปันเกี่ยวกับดร.คิมค่ะนะคะ เกี่ยวกับ AI ของดร.คิมนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็รอดูนะคะโปรเจกต์ที่สำคัญก็คือ Repeg และ AI ค่ะ เพราะตอนนี้ AI ของดร.คิมก็ถือว่าเป็นแผ่นฟอร์ม layer ที่ 2 ก็อยู่ระหว่างการทดสอบเช่นเดียวกัน และ AI นะคะก็อยู่ในแผนของ L1 นะคะในการทำงานในไตรมาสที่ 3 ด้วยนะคะ ก็มี AI เข้าไปด้วยในการทำงานนะคะ เพราะ AI จะเป็นแผ่นฟอร์มในการเข้ามาคำนวณและดูในการลดอุปทานของ Luna Classic ค่ะนะคะ ฉะนั้นชุมชนก็มีการแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะรวมถึงนะคะ CC นะคะผู้เชี่ยวชาญโซเชียลมีเดียก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะ เกี่ยวกับ Luna Classic กับโปรเจกต์ใหญ่นะคะ และเกี่ยวกับการ burn การเผาค่ะ 100% ของเขานั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีเกม NFT นะคะเพื่อนอย่าลืมนะคะ เรามีแพลตฟอร์มที่เปิดผ่านบล็อกเชนนะคะ มีหลายแพลตฟอร์มอยู่นะคะ เขาก็ยังคงทำงานอย่างหนักนะคะ ช่วย burn ช่วยเผาลูน่าทุกเดือนค่ะ ทุกอาทิตย์นะคะ อย่างแพลตฟอร์มนี้ค่ะ เป็นชาวอิตาลีค่ะ ก็เปิดผ่านบล็อกเชนลูน่าเช่นเดียวกันค่ะ ก็มี NFT แล้วแพลตฟอร์มของเขานะคะ โปรเจกต์ของเขามีแผนนะคะ ที่เขาประกาศที่ดิฉันเคยทำข่าวไป เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเขาประกาศว่าแพลตฟอร์มเขานะคะ ที่เปิดผ่านบล็อกเชนลูน่าจะมีการสร้างแบบครบวงจรนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมี Metaverse อยู่ด้วยค่ะ และก็มี NFT มีเกมค่ะนะคะ จะเต็มรูปแบบค่ะนะคะ ก็ทยอยเปิดนะคะ เพราะเขาก็รอให้ลูน่าอัปเกรดนะคะบล็อกเชนให้ได้ 100% บางส่วนเขาก็เปิดแล้วนะคะ อย่างเช่น NFT มันสามารถเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็เกมนั่นเองนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือข่าวสารของ Luna Classic ค่ะ จากชุมชนก็วันนี้ชุมชนก็ค่อนข้างนะทวิตกันค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ในเรื่องของลูน่าจะ 1000x ค่ะ อย่างท่านนี้ก็ทวิตว่าลูน่าจะ 1000x นะคะ ถ้ามีการอัปเกรดบล็อกเชนเรียบร้อยแล้ว อย่างท่านนี้ช่วง 5 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีการคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก็เป็นนักลงทุนนั่นเองลูน่า มันคิงนะคะ นี่ก็เป็นชุมชนค่ะที่มีการแบ่งปันอย่างท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของ <coughs> Binance ค่ะนะคะ ที่พูดถึง Luna Classic นั่นเองนะคะ ว่าเขายังถือ Luna Classic อยู่ ส่วนท่านนี้ก็มีการเรียกร้องให้ Coinbase นะคะ Coinbase list เหรียญ Luna เข้าในกระดานเทรดค่ะนะคะ ส่วนท่านนี้ก็พูดถึง Luna Classic เช่นเดียวกันค่ะ พูดถึงภาพรวมของ Luna ค่ะ ว่าตอนนี้ค่ะ Luna burn ไปเท่าไหร่7นะคะ 7 ล้านกว่าค่ะนะคะ ยอดสะสมนั่นเอง สะสม burn นะ total ก็อยู่ที่ 30 นะคะ 30 ล้านกว่านั่นเองนะคะ นี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ลูน่ากำลังจะ 1000x นะคะ อย่างเราปิดท้ายด้วยลูน่า 1000x นะคะเพื่อนนะคะ จะเป็น 1000x หรือไม่ในปีนี้ก็ต้องดูค่ะนะคะ ดิฉันจะโพสต์หัวข้อนะคะว่าลูน่าจะ 1000x ในปี 2023 หรือไม่นะคะ จะดูว่าเพื่อนๆจะตกใจกันไหม เวลาดิฉันโพสต์เก่าๆค่ะ มักจะมีคนตกใจนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ปิดท้ายด้วย 1000x ของ Luna Classic ภายใน 3 ปีให้ 3 ปีเลย 1000x นะคะ 3 ปีค่ะนะสำหรับดิฉันนะคะ เพราะสายเก่านะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมใครมาติดตามทุกคลิปไม่เคยกด Subscribe ก็กดไว้นะคะ เพราะช่องนี้จะแบ่งปันการลงทุนคริปโตค่ะนะคะ รวมถึง นะอีบุ๊กค่ะดิฉันจะมีทำคลิปสอนเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากจะเป็นนักเขียนนะคะเขียนแบบดิจิตอลค่ะเขียนด้วย AI ค่ะเดี๋ยวจะทำคลิปแบ่งปันค่ะนะคะปิดท้ายด้วยคำเตือนค่ะสวัสดีนะคะ